اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل تعيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันพฤหัสบดีเวลาดีตี 5ทางททบ 5 กด 1 ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเราพบกันช่วงนี้เราย่อมมอบความห่วงใยให้แก่กันนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปลงพื้นที่มอบความห่วงใยให้กับชุมชนอัลกุบรอครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์และผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 วันนี้ทีมงานมาลงพื้นที่เยี่ยมเยียนชุมชนอัลกุบรอเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร เพื่อจัดอาหารวุ้นเส้นต้นสนปรุงสุกเมนูผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดจำนวน 200 กล่อง ด้วยการดำเนินการของคณะกรรมการชุมชน เพื่อมอบให้กับสัปบุรุษของมัสยิดอัลกุบรอและผู้กักตัวตลอดจนผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่ชุมชน ชุมชนอัลกุบรอเป็นชุมชนที่ประกอบไปด้วยมัสยิดอัลกุบรอซึ่งเป็นมัสยิดที่เก่าแก่มีอายุกว่า 200 ปี มัสยิดที่เห็นในปัจจุบันนี้เป็นหลังที่สร้างขึ้นใหม่บนสถานที่เดิม มีโรงเรียนสอนศาสนาอัลกุรอาน มีกุโบสถ์ที่ใช้ร่วมกันกับอีก 5 มัสยิด ซึ่งในวันนี้ท่านอิหม่ามฮัจญีการีมสยอวัน และคุณสุนทรงามขนงประธานชุมชนพร้อมคณะให้การต้อนรับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมสุนทรงามขนงในฐานะประธานชุมชนอัลกุบรอต้องขอขอบคุณรายการมุสลิมไทม์และวุ้นเส้นตาต้นสน ที่ได้มามอบ อาหารซึ่งปรุงสำเร็จให้แก่ชาวชุมชน อัลกุบรอ ซึ่งวุ้นเส้นตาต้นสน มีฮาลาล และสามารถรับประทานได้ในหมู่พี่น้องมุสลิม ผมในนามตัวแทนของชุมชนอัลกุบรอต้องขอขอบคุณรายการมุสลิมไทม์และวุ้นเส้นตาต้นสนมาณที่นี้ขอขอบคุณครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมหรือสวัสดีครับ ผม สุรินทร์เอี่ยมสมบัติ อยู่ในชุมชนอันกุบรอนี้อยู่ในละแวกนี้ แล้วก็ มาวันนี้ มาขอบคุณวุ้นเส้นต้นสน ที่นำ อาหารวุ้นเส้นจากต้นสนนี้มาให้บริการกับประชาชนในชุมชนอันกุบรอนี้ แล้วก็ขอ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยที่แทนประชาชนในชุมชนอันกุบรอนี้สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์และผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เสียสละทำงานเพื่อสังคม และขอให้ผู้ที่ติดเชื้อหายป่วยในเร็ววัน สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02-1846810 081-812-9615 ท่านผู้ชมครับในช่วงของวลาฮะดีษ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วเราพบกับท่านอาจารย์สมานก้อพิทักษ์นะครับท่านได้มาพูดถึงความสำคัญนะครับของการศอลาวาตท่านนบีและวันนี้ท่านอาจารย์สมานยังอยู่กับเรานะครับในช่วงของวลาฮะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد สาระหะดีษประจำวันนี้ ใครขอนำเสนอหะดีษที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระองค์ทรงกล่าวว่าอัลรอฮิมูนะ ยัรฮามุฮุมอัลรอฮ์มานุ อิรฮามู มันฟิลอัรฎิยัรฮัมกุม มันฟิสสมาอิรอวาฮุติรมิซีซึ่งมีความหมายของหะดีษว่า พระผู้ทรงเมตตานั้น พระองค์จะทรง เมตตาต่อบ่าวที่มีความเมตตา ดังนั้น ท่านทั้งหลาย จงมีความเมตตา กับทุกสิ่งที่อยู่บนพื้นโลกและ สิ่งที่อยู่บนฟากฟ้าก็จะเมตตาท่านรายงานโดยท่านติรมิซี สังคมปัจจุบันนี้ เป็นสังคมที่ ยึดเอาหลักธรรมคำสอนของศาสนากันมา เป็นสรณะประจำใจ จึงทำให้สังคมนี้เป็นสังคมที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น และก็เห็นแก่ตัวจึงทำให้เรานั้น ไม่ได้รับพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้รับการทดสอบ ด้วยกับภัยพิบัติชนิดหนึ่ง ที่เรากำลังได้รับกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะ เราขาดความเมตตาซึ่งกันและกันหะดีษนี้บอกว่าท่านทั้งหลายจงมีความเมตตาสิ่งที่อยู่บน พื้นโลกนี้รวมถึงสิงสาราสัตว์นะครับสิ่งที่จะเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เปรียวสัตว์อะไรต่างๆนั้น ศาสนบัญญัติหรือศาสนาอิสลามนั้นมีความสวยสดงดงาม ที่เตือนเราให้มีความเมตตาต่อทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้และที่สำคัญที่สุดคือเราจำเป็นจะต้องมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะความเมตตาที่เรามีก็จะทำให้บุคคลหรือสิ่งที่อยู่บนฟากฟ้านั้นก็จะเมตตาต่อเราด้วยซึ่งนักรายงานหะดีษนั้นได้บอกว่าสิ่งที่หรือบุคคลที่อยู่บนฟากฟ้านั้นก็คือ บรรดามวลหมู่มาลาอิกะห์ที่สถิตอยู่ในฟากฟ้านั้น ก็จะทำการขอดุอา จะทำการอิสติฆฟาร์ขอดุอาให้กับบ่าวคนนั้น และเมื่อ บรรดามวลมาลาอิกะห์ ได้ขออิสติฆฟาร์ หรือขอดุอาให้กับบุคคลที่มีความเมตตาบนพื้นโลกนี้แล้ว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คงจะได้เมตตาเราเช่นเดียวกันขอให้เรานั้นมีความเมตตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของสถานการณ์ ที่เรากำลังเกิดวิกฤตกันอยู่ความเมตตาซึ่งกันและกันที่เป็นรูปธรรมก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอให้พวกเราทุกคนเป็นกลุ่มชนที่หัวใจของเรานั้นกระทำแต่ความดีขอให้พวกเรานั้นเป็นกลุ่มชนที่หัวใจของเรานั้นกระทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงใช้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับการสวมหน้ากากอนามัยใส่ใจการล้างมือถือระยะห่างเดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กรสถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ฮาลาลไทยในเวทีโลกได้รับการยอมรับมากน้อยเพียงใด UAE ไม่ยอมรับฮาลาลของไทยจริงหรือ กระบวนการแก้ไขมาตรฐานฮาลาลของไทยเป็นอย่างไร ติดตามได้ในหน้าต่างกอท อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงหน้าต่างกอทนะครับท่านผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นมีการทำงานนะฮะในหลายๆฝ่ายด้วยกันและในส่วนงานหนึ่งนั่นก็คืองานในส่วนของฝ่ายกิจการฮาลาลนั่นเองนะครับเมื่อพูดถึงกิจการฮาลาลการยอมรับในประเทศไทยแน่นอนแหละครับมีอยู่แล้วแต่การยอมรับในต่างประเทศเราก็จะต้องมีการผลักดันกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะมันจะไปผนวกกับเรื่องสินค้าส่งออกด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นสำคัญนั่นก็คือการยอมรับของฮาลาลไทยในต่างประเทศนะฮะซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านเป็นหัวหน้างานต่างประเทศและประชาสัมพันธ์ฝ่ายกิจการฮาลาลครับตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับท่านคทาวุฒิเลาะหมุดครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับสบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับสบายดีครับ
ครับ ครับขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการในช่วงนี้นะครับ ก่อนอื่นอยากให้ปูพื้นก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฮาลาลของไทยนั้นเป็นยังไงครับได้รับการยอมรับนะโดยทั่วไปจากต่างประเทศมากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยหรือที่ต่างประเทศรู้จักก็คือ
ครับ
SICOT นะครับ The Central Islamic Council of Thailand
ครับ ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็น The Central Islamic
อืม
Committee หลังจากนั้นเนี่ยเรามีการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น
อืม ครับ
The Central Islamic Council of Thailand แล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์ถามเรื่องการยอมรับเนี่ยประเทศไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปอเมริกานะครับมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียนะครับเราได้รับการยอมรับทั้งหมดครับ
แล้วครับ ครับ ครับ อืมครับผมฮะก็ถือว่าเป็นความน่าภูมิใจในศักยภาพนะฮะ
ครับ
ของประเทศไทยแต่นี่แน่นอนแหละครับการทำงานย่อมมีปัญหา ในส่วนของการยอมรับเองก็ตามเนี่ยนะครับที่ผ่านมาให้คุณกทาวุฒิครับเราได้เจอปัญหาอะไรบ้างนะครับระหว่างฮาลาลไทยนะกับคู่ค้าในต่างประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาหรับอะครับ
จริงๆแล้วในประเทศทางกลุ่มยุโรปอเมริกาหรือทางด้านเอเชียเราไม่มีปัญหานะครับเราสามารถส่งออกได้ทั้งหมดนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าใน ประเทศ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือกลุ่มประเทศตะวันออกกลางเนี่ย
อืม ครับ
แค่เขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของระบบนะครับระบบงานเท่านั้นเองระบบของเอกสาร
อืม ฮะ
นะครับทำให้เรา
ครับ
ต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบให้สอดคล้องตามมาตรฐานที่เขากำหนดเท่านั้นเองครับจริงๆแล้วในเรื่องของสินค้าฮาลาลเราไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ อ๋อครับ อืมครับหรือว่าปรับเปลี่ยนระบบเอกสารเนี่ยหมายถึงยังไงครับอยากให้อธิบายสักนิดหนึ่งฮะ
คือ เมื่อตั้งแต่ปี 2550 นะครับปกติเราส่งออกสินค้าฮาลาลไปในตะวันออกกลางได้โดยเฉพาะ
ครับ
UAE ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของเรานะครับ
อ่าครับ
เราก็ส่งอยู่ได้ตามปกติแต่ว่าทางประเทศ UAE มีการปรับเปลี่ยนระบบโดยให้หน่วยงานที่ดูแลเรื่องฮาลาลก็คือสภาเทศบาลนะครับมาดูแล
อืม ครับ
นะครับใน การนำเข้าสินค้าในปีนั้นนะครับปี 2550
ครับ ครับ
ก็มีการทำให้เราทำเรื่องของระบบเอกสารเข้าไปนะครับ
อืม
เราก็มีการปรับเปลี่ยนระบบเอกสาร ทั้งหมดนะครับแล้วก็สินค้าที่ UAE เนี่ยให้ความสำคัญก็จะเป็นในเรื่องของพวกสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์
อืมครับผมฮะ
นะครับ ถ้าเป็นสินค้าอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ
ครับฮะ
ก็มีความเข้มข้นในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของระบบอย่างเช่นต้องมี คนที่ดูแลในเรื่องของผู้ควบคุมโรงเชือดนะครับต้องเป็นคนของทางเรานะครับไม่ใช่เป็นคนของโรงงาน
อืม ครับ
ก็เหมือนกับว่า ทาง UAE เนี่ยต้องการที่จะกำกับดูแลในเรื่องของสัตว์เชือดเนี่ยให้เป็นฮาลาลจริงๆ
ในส่วนของ UAE เขาต้องมาเข้ามาดูแลหรือกำกับเองด้วยไหมครับในเมืองไทยหรือไม่จำเป็นเพียงแต่ว่าให้เราเนี่ยลงลึกไปในรายละเอียดให้มากขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่ครับเขาไม่ได้ลงมาดูแลนะครับเขาเพียงแต่ว่าเขาจะมาดูในเรื่องของหน่วยงานที่กำกับดูแลมากกว่าอย่างเช่นทางคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของร้านเขาก็จะมาดู
อืม อืม ครับ
ในเรื่องของระบบ นะครับของสำนักงานเราว่ามีระบบการทำงานที่ดีไหมอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ครับ
UAE เนี่ยเขามีการทำระบบอยู่ สองสามรอบนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
50 มาจนถึงปัจจุบันนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การสับเปลี่ยนเอกสารที่ว่าเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนหน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยมันจะมีช่องว่างไหมครับในช่วงนั้นมันจะมีช่องว่างสะดุดเรื่องการส่งออกของเราไหมหรือว่า process มันก็ไปตามปกติ
ไม่มีครับก็คือเขากำหนดแค่ว่าเราต้องทำตามข้อกำหนดของเขาเขาให้เวลานะครับในช่วงที่มีการส่งออกก็ส่งออกไปตามปกติแต่ว่าเขาจะกำหนดช่วงเวลาว่าในประมาณเดือนมิถุนาปี
ช่วงนั้นนะฮะ อืม อืม อ๋อฮะ ครับ
2560 เนี่ยเราจะต้องทำให้เสร็จนะอะไรทำนองนั้นนะครับ
ครับครับ
เขาจะได้เริ่มใช้มาตรการตัวใหม่แล้วโดยใช้
อืม
ไปอิงกับตัวมาตรฐาน ISO
ครับผมฮะเอกสารที่พูดถึงเนี่ยนะฮะเพื่อเป็นความรู้สำหรับผมเองและพี่น้องประชาชนคนชมรายการเอกสารที่พูดถึงในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหมายถึงว่ามันจะเป็นเอกสารของหน่วยราชการด้วยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยหรือว่าอย่างไรฮะ
เขาจะบังคับใช้ทั้งโลกนะครับเป็นหน่วยงานฮาลาลที่ทั้งโลกเนี่ยจะต้องใช้มาตรฐานตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนและเป็นตัวเดินงานแต่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งเป็นโรงงานผลิตเนี่ยมันจะมีตัวอีกมาตรฐานหนึ่งก็คือ UAE S 2055-1 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นโรงเชือดก็จะมีตัวUAE
อืม อ๋อครับ อืม อืม ครับ ครับ อ๋อฮะ อืม
S นะครับGSO 993
อืม
ซึ่งจะเป็นตัวในเรื่องของมาตรฐานของโรงเชือด
ครับ
ถามว่ามาตรฐานตัวนี้มีอะไรแตกต่างกับการเชือดปกติ
อ่าฮะ
มีครับก็คือเขาไม่ยอมรับในเรื่องของการใช้ไฟในเรื่องของการระบบสตันนะครับปกติแล้วโรงเชือดในประเทศไทยนะครับ
อืม อืม ครับ
100%เลยนะครับเราใช้ระบบในเรื่องของกระแสไฟ
ครับ อ่าฮะ
ในการทำให้ไก่สลบ
ครับแล้วค่อยเชือด
นะครับเราใช้ในระบบของโรงเชือดไก่นะครับแต่ว่าโรงเชือดสัตว์ใหญ่เราไม่ได้ใช้นะครับ
อืม อืม
ก็คือก่อนที่จะเขาเรียกว่าจะเชือดเนี่ยเราต้องใช้ระบบ
ครับ
ทำให้ ไก่เนี่ยมันสลบแต่ว่าไม่เสียชีวิตนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าในมาตรฐานของ UAES นะครับ993เนี่ยเขากำหนดว่าห้ามใช้
ก็จะมีข้อแตกต่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจถูกไหมครับว่าถ้าสมมุติว่า มันมีล็อตที่จะต้องส่งนะไก่นะฮะที่จะส่งไป UAE เนี่ยล็อตนี้เฉพาะอันนี้โรงเชือดก็จะต้องใช้วิธีการที่ไม่ต้องช็อตกระแสไฟต้องเชือดสดเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่เป็นล็อตพิเศษเลยนะครับต้องทำเฉพาะการทำเฉพาะก็คือเราต้องให้ทางผู้ควบคุมการเชือดหรือว่า
อืม
Halal Slaughtering Supervisor ที่อยู่ประจำที่ผมพูดเมื่อตอนต้นนะครับว่า
ครับใช่ฮะ ครับ
จะต้องควบคุมดูแลแล้วก็เซ็นกำกับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนอกจาก UAE แล้วมีประเทศอื่นๆอีกไหมครับหรือว่าเขามีกลุ่มของเขาอะ UAE ประเทศกขคงใช้มาตรฐานเดียวของเขา
จริงๆมาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐานของกลุ่มกอล์ฟนะครับก็คือกลุ่มประเทศตะวันออกกลางใช่แต่ว่าประเทศที่เข้มงวดนะครับก็คือ UAE กับซาอุดิอาระเบีย
อ๋อครับ ครับครับ อืม อ๋อครับผม
ที่เข้มงวดณปัจจุบันนี้แต่ว่าถ้าเป็นกาตาร์โอมานบาห์เรน
ครับ
เยเมนอะไรต่างๆพวกนี้นะในกลุ่มเขาเรียก GCC เนี่ยก็
ฮะ
ยังไม่ถึงกับเข้มงวดยังอนุโลมอยู่
ครับ
นะครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยโอเคเราก็เรียกว่าไม่ได้เป็นภาระยุ่งยากสำหรับการปฏิบัติของเราถูกไหมฮะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นภาระยุ่งยากแต่ว่ามันยุ่งยากในเรื่องของการทำระบบเพราะว่า
อืม
การทำระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวด เพราะว่าเขาใช้ระบบ
ครับ
ISO มาดำเนินการในการทำเนี่ยทุกอย่างเนี่ยทางคณะกรรมการกลางจะต้องปรับระบบใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ตรวจนะครับเขาดูในเรื่องของคุณสมบัติด้วยนะครับว่า
อืม อืม ครับ อืม
ผู้ที่เป็นหัวหน้าผู้ตรวจเนี่ยจะต้องจบฟู้ดไซ
อ๋อครับ
จะต้องผ่านการอบรม ISO นะครับแล้วเราเองก็ภาคภูมิใจนะครับว่าที่ SICOT สามารถยืนหนึ่งมาได้ในเรื่องของระบบเทียบเท่ากับมาตรฐานของโลกนะครับ
ครับ
ก็คือเราทำมาตรฐานที่สอดคล้องกับ ISO 17065 ณ ปัจจุบันนี้ที่เราทำอยู่เราหมดงบประมาณในการดำเนินการที่หลายล้านนะครับในการทำระบบตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะครับ
อือฮึเอาละครับพูดง่ายๆเราปรับระบบนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นการตอบสนองนะฮะในกลุ่มของ UAE ซาอุดีก็ตามเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีผลดีสำหรับเราถูกต้องไหมฮะอันนี้
ใช่ครับ
อืม
เป็นผลดีนะครับเมื่อเราสามารถยืนหนึ่งในเวทีโลกนะครับว่า
อืม
พอ เราสามารถส่ง UAE ได้ส่งซาอุได้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ก็ทำให้เหมือนมาตรฐานของไทยเป็นมาตรฐานที่โดดเด่นแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ดีใน
ใช่ครับ
องค์กรระดับโลกครับ
ครับผมฮะและนอกจากนี้ฮะคุณคทาวุฒิครับเรายังมองไปข้างหน้าเรามันมีมาตรการ จากนี้มีมาตรการอื่นๆอะไรในอนาคตนะฮะที่เราจะต้องปรับให้กับประเทศคู่ค้ายังไงหรือเปล่าฮะ
คือในอนาคตต่อไปเนี่ยในเรื่องของมาตรฐานมันก็เข้มข้นขึ้นนะครับเพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ย
ครับ อือฮึ
เมื่อก่อนเนี่ยเรื่องฮาลาลเราก็มองว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาเท่านั้นใช่ไหมครับ
อ่าครับ
คนตรวจก็ต้องเป็นโต๊ะอิหมัม
อืม อืม
ต้องจบศาสนาแต่ว่าปัจจุบันนี้โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับในเรื่องของมาตรฐานสากลเนี่ยมันมีบทบาทค่อนข้างสำคัญซึ่งเราไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้นะครับเราก็ต้องยอมรับในความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม
ปัจจุบันนี้เองเนี่ยทางคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยก็มีการพัฒนาในเรื่องของผู้ตรวจมากขึ้นนะครับมีการปรับระดับมีการอบรมให้ความรู้ตามมาตรฐานของ
ครับ
ISO ต่างๆหลายตัวนะครับ
อืม
ก็เหมือนการปรับระดับขั้นของผู้ตรวจจริงๆแล้วคนตรวจของเราเนี่ยเขาก็มีศักยภาพในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับในเรื่องของศาสนาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะฮาลาลกับศาสนามันทิ้งกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องของมาตรฐานสากลเราก็เสริมเข้าไป
อืม ครับ ใช่ครับ ครับผมฮะก็เป็นความภูมิใจนะฮะถึงแม้ว่า เราเป็นคนไทยนับถือศาสนาอิสลามอยู่จำนวนไม่มากนักนะครับในประเทศไทยแต่การยอมรับนะฮะในเรื่องของฮาลาลนั้นนะครับด้วยการสนับสนุนของภาครัฐนั่นเองนะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายนะฮะอยากจะฝากข้อแนะนำอะไรสำหรับผู้ประกอบการนะฮะในเรื่องของการส่งออกนะฮะสินค้าฮาลาลนะครับ
ครับ ในเรื่องของสินค้าฮาลาลนะครับมีหลายๆบริษัทหรือผู้ประกอบการหลายๆที่โทรมานะครับว่า มาตรฐานฮาลาลของไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับของโลกไหมส่งออกไปในต่างประเทศได้ไหมนะครับ
อืม อืม
ก็ ยืนยันได้เลยครับว่าสามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกนะครับ
ครับ
แต่ก็มีบางประเทศเท่านั้นนะครับที่มีข้อกำหนดที่แตกต่าง เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในเรื่องของมาตรฐานเรื่องของฮาลาลแล้วเนี่ยของเราเป็นที่ยอมรับนะครับ
ฮะอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับการเดินหน้านะฮะเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลประเทศไทยนะครับเอาละครับวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับหัวหน้างานต่างประเทศและประชาสัมพันธ์ฝ่ายกิจการฮาลาลนะครับคุณกทาวุฒิเลาะหมุดเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่าการยอมรับนะฮะของฮาลาลไทยในต่างประเทศนั้นถือว่าเป็นต้นๆนะฮะของโลกเลยทีเดียวการผลักดันนะครับในส่วนงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและภาครัฐนั้นก็จะเดินหน้าควบคู่กันไป วันนี้ในช่วงหน้าต่างกทเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นว่าความเชื่อมั่นในต่างประเทศกับฮาลาลไทยนั้นนะครับย่อมมีความสำคัญซึ่งเป็นความสำคัญผูกพันกับในเรื่องของการส่งออกนะครับ เพราะถ้าหากว่าต่างประเทศมีความเชื่อมั่นฮาลาลไทยการส่งออกก็จะย่อมดีตามตัวด้วย นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำครับท่านผู้ชมครับสำหรับในเดือนหน้าตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ร่วมกันในสังคมทุกวันนี้การใช้ปิยวาจาที่ดีคำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายเป็นการสนับสนุนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเอาไว้ ท่านอานัสบุตรของมาลิกกล่าวว่า ไม่ปรากฏก่อนหน้านี้เลยว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายน่ารังเกียจ คำพูดสาปแช่งหรือคำพูดที่ด่าทอผู้อื่น เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวตำหนิใครสักคน ท่านจะกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือนี่ขอให้หน้าผากของเขาคลุกฝุ่นดินด้วยเถิดซึ่งเป็นการขอดุอาให้เขาเกิดการเชื่อฟังบันทึกโดยบุคอรี
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل سعيد.